ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะคอยดูให้นะคะแล้วก็หากว่าใครไม่ไหวอะไรยังไงนะคะยกมือบอกได้เลยนะ
ครับผมพี่ๆกำลังมาใจเย็นนะฮะรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึงนะคะ
พี่ๆทีมงานครับผมรบกวนด้านหน้าเวทีด้วยฮะโอเค อีกแป๊บนึงนะฮะความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายาวๆกันไปคืนนี้ต้อนรับวันฮาโลวีนด้วยครบรอบ21ปี Nine Entertain ด้วย
แป๊บนึงค่ะโทษที
ได้เลยครับ
ยังรอใครอยู่หรือเปล่ามีใครในใจรออยู่อีกไหมคะข้างหน้า
ร้อนกันไหมครับทุกคน
สุดๆไปเลยฮะ
โอ้โห
ด้านนี้ด้านนี้ฮะ
นี่ไงเขายังรอกันอยู่เยอะแยะ
นะคะ
เดี๋ยว
วันนี้ทีมงาน GMM มาร่วม 21 ปี Nine En เป็นไงบ้างคะ
ครับผมพี่ก็บอกว่าทาง GMMTV มาร่วมงาน Happy Birthday ทุกปี อยู่ที่ว่าปีนั้นจะใครมาบ้างอะไรเงี้ยครับปีนี้ก็ได้มาเจอกับน้องๆทุกๆคนเลยมาด้วยกันครับ GMMTV ใช่ครับ
ครับผม
ก็มา Happy Birthday ครับ 21 ปี
รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
เราเหมือนพี่น้องกันสลองสองปีกันเลยเนาะมันมีความผูกพันไหม
นี่นะคะเขากำลัง
อะไรนะ
มีความผูกพันไหม
โอ้ยแน่นอนครับแน่นอน
อย่างยาวนาน
ผมกับพี่คิดเนี่ย
คนเดียวอีกแล้วเขามา
ใกล้10 ปีแล้ว
ใช่
ผมกับพี่คิดเนี่ยใกล้10 ปี ไม่ต้องโหคุณก็8
What the fuck
ความที่เราอยู่มานานอะไรเงี้ยแบบว่า
มีใครมารอหรือว่า
มีซีรีส์เจอกันบ้าง
นี่
เจอกันงาน
รู้หรือเปล่าว่า
บ้างงานคอนเสิร์ตรวมใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบว่าเรา
ความสุขให้ในวันนี้
แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบบ้าน RISER ก็จะแบบว่ามีแบบมีการไปทัวร์ fan music fest มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมือหล่นเลย
แต่หลังจากนี้น้องๆ LYKN จะมา Happy Birthday ในทุกปี พวกพี่ก็มา
ไม่
ยังมา
ปีหน้าคิวไม่ว่างหยิกพี่คิดเลยนะปีหน้าน้องคิวไม่ว่างหยิกพี่คิดเลยนะ
ถ้าน้องคิดว่าผมขอโทษจริงๆแต่จะพยายามมาให้ได้ทุกปีครับผมใช่ครับ
แล้วฝั่งชิมอนกับพี่เพิร์ธเป็นไงบ้างคะ
ตีกันแป๊บนึงเนาะ
นี่
มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
รอแป๊บหนึ่งไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่แล้ว อย่างที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ใช่แล้วแหละเดากันถูกแล้วแหละ
มีโอกาสรอบหน้าก็มาได้อีกนะครับ
วันนี้เราเห็นโชว์สุดพิเศษจากทุกคนเลยเพลงฮิตเพลงฮอตมาหมด
สวัสดีเพื่อนผมด้วยนะ
แฟนๆร้องตามรู้สึกยังไงบ้าง
ทุกคนฮะสวัสดีเพื่อนผม
ดีใจมากครับก็เรียกว่าทุกเพลงที่เราทำอะไรเงี้ยเรามีส่วนร่วมในทุก process เลยอะไรเงี้ยพอมันได้ถูกปล่อยออกไปได้มีคนฟังแล้วก็แบบแฟนๆให้ผลการตอบรับอย่างดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจมากๆเพราะมันก็เป็น
ใช่
งานที่เป็นแบบส่วน
เพราะทุกคนยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
และที่สำคัญคือเพลงใหม่ของน้องๆ LYKN เพิ่งออก
ใช่
ก็มีคนร้องตามไปแล้ว
ที่นี่ที่แรกเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
และที่นี่ที่แรกให้กับ Nine Entertain เลย
พูดถึงเพลงใหม่เราหน่อยเป็นไง
ครับผมก็เพลงซิงเกิล3ของ LYKN นะครับแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries ครับที่เห็นไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นแสดงก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเพลงจริงๆจะปล่อยในวันพรุ่งนี้
เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ใน
1 พฤศจิกายน
สำหรับ Nine Entertain เลย
ทำไมถึงเลือกโชว์ Nine En ที่แรกคะ
เพียบ
ง่ายมากเลยครับ ก็เป็นของขวัญ Happy Birthday ให้กับ Nine Entertainment
ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้นหน้าปกเลย เดี๋ยวอยากให้ทุกคน Happy Birthday อีกรอบหนึ่ง
มีบอกแล้ว
ก็อยากจะ Happy Birthday Nine Entertain นะครับ อายุ 21 ปีเนาะก็อยากจะให้ทั้งทีมงาน Nine Entertain แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆแล้วครับ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สมหวัง แล้วก็ Nine Entertain อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลย
เดี๋ยวบอกเขารู้อยู่แล้ว
ครับผมก็ Happy Birthday ครับ ขอให้ทีมงานทุกคนรวมถึงแฟนของ Nine Entertain ด้วย มีความสุขทั้งปีเลย รอดูคอนเทนต์ดีๆจาก Nine Entertain อยู่นะครับผมขอให้มีความสุขครับ
ครับก็ขอให้ทีมงานทุกคนนะครับทำงานอย่าง happy นะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวัง
เต็มที่เรามันแน่นอน
ทำงาน อย่างไม่มีอุปสรรคนะครับ
เพราะว่าศิลปินแต่ละท่านนะเขาบอกนะ เพราะว่าเขามา sound check กันเมื่อวานนี้บางคนมาตั้งแต่แบบ7 โมง8 โมงเช้า
เออ
มาทั้งใจจริงๆเพื่อแฟนๆ Nine Entertain นะคะ
ครับช่วงนี้ที่รออยู่เนี่ยจริงๆ หลายคนถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว ลงรูปศิลปินลงรูปความประทับใจในงานครบรอบ21ปี Nine Entertain ของเรา อย่าลืมติดแฮชแท็กนะฮะ 9ENTBD21TH
21ST
First RTH
เดินทาง
TH
เร็วมากครับ
เดินทางกันมาถึง 12 EP แล้วครับสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับวันศุกร์นี้นะครับ
First เหรอ ST นะไม่ใช่ TH นะ โอเค
เอาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ST นะ โอเค
ดีใจมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้เดินต่อไปกันเรื่อยๆ
นะฮะ
จะมีโชว์พิเศษอะไรฝากแฟนๆไหมฮะ
มีโชว์เยอะมากเลยครับผม ก็มีทั้งคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับมีโชว์แบบหลายๆคนด้วย
เห็นบอกว่าปล่อยเพลงคนละเพลงเลยจะได้เอาไปใช้ไหมฮะ
พิธีกรนะ
ตั้งแต่เป็นพิธีกรเนี่ยขยันชงเยอะ
มีไหมเพลงที่ปล่อยมาคิดว่าจะได้ฟังไหมที่งาน
แน่นอนนะแต่ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องไป
ครับผม
ไปดูที่งาน final
ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
นี่ผมบอกแล้วพอว่าแล้วปุ๊บ มาครับทุกคน
ใช่ไหมมีคนตอบถูก
ดีใจที่จะได้ไปเจอแฟนๆเวียดนามนะเพราะว่าก็
นี่
นานมากๆก็ดีใจที่
Your Mood นะครับผม
เขากำลัง set up กันอยู่
เขากำลัง set up กันอยู่นะฮะพี่ครับผมที่ set up กันอยู่มีต้องการเงินเพิ่มไหมฮะ
ครับผมแล้วก็
โอเค
น้องๆแล้วก็
เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผม ศิลปินจาก What the Duck
มึงเอาไปริมเลย
น้องผมง่วงนิดหน่อยฮะครับผม
พิธีกรวันนี้
อ๋อครับผมวันนี้มาร้องเพลงครับใช่ครับใช่ครับผมเพลงคืนนี้ออกใหม่ครับเพิ่งปล่อยมาเลยก็เป็นเพลงที่เขียนกันกับเพื่อนทำกันเองครับทำกันสองคนใช่ครับผมก็ได้ถูกปล่อยมาแล้วไงก็ฝากเอ็นดูเพลงนี้ด้วยนะครับผม
ที่มาที่ไป inspiration
Inspiration ง่ายมากเลยครับแค่รู้สึกว่า
เหงา ว่าง
แล้วก็รู้สึกว่าโตแล้วที่เราจะแบบว่าชวนเพื่อนออกไป hang out บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันตอบโจทย์เผื่อว่าใครอยากจะชวนใครไปเที่ยวก็ส่งเพลงนี้ได้เลยครับ
อ๋อ
ก็จริงๆน้องๆวงมินนี่ครับเขาคิดท่าเต้นไว้ให้แล้วอยู่ใน TikTok ยังไงก็ไป cover กันได้เลยครับผม
ครับก็อัลบั้มเต็มใกล้ปล่อยแล้วครับใกล้ปล่อยแล้วครับผม และฝากคอนเสิร์ตปีหน้าด้วยครับ โอ้พี่เอก็อยู่ตรงนี้เลย
บอลเบียลคอนเสิร์ต
บอลเบียลคอนเสิร์ตครับ
เจอกันแน่นอน
ปีหน้าเจอกันครับ ธันเดอร์โดมครับ
เดี๋ยวเลย
ฝากรายการต่อเลยครับ
เพลงใหม่เพลงใหม่ฟังเพลงใหม่หน่อย
โอเคครับผมก็สำหรับเพลงใหม่ LYKN นะครับ ก็
No worries แอบรักไม่ทำให้ใครตายนะครับ ก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ปล่อยเพลงนี้ออกไปนะตอนเที่ยงครึ่งนะครับก็อยากไปให้รับชมกันได้ทุกคนที่ช่อง YouTube Riser Music นะครับผม
ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้ปล่อยเป็น short film ของเพลงนี้มาเรียบร้อยแล้ว YouTube Riser Music เหมือนกันครับผมเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้แสดงหนังสั้นด้วยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่เบกกี้รีเบคก้าอัมสตรอง บอกได้เลยว่าผมให้เป็น the แบกเลย the แบกของซีรีส์นะครับผมก็ พี่เขาเก่งมากเลยครับก็เป็นความ professional มากเลยครับแล้วก็ได้ทำงานด้วยก็สนุกด้วยครับอาจจะเป็นเพราะอายุได้เรียนกันด้วยครับแล้วก็สนุกมาก
friendly มาก
friendly มาก
ขอบคุณครับ